ของจริงทั้งหน้า ภาพวัยเด็กนางเอกดังทำฮือฮา สวยออร่าไม่มียุคมืด เป็นนางเอกซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกคนสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอน โวเทมัส และเนื่องจากวันนี้ 14 มกราคม 2566 เป็นวันเด็กแห่งชาติ คิมเบอร์ลี่เธอได้โพสต์ภาพสมัยที่ตัวเองเป็นเด็ก นั่งสวยๆกินปูอยู่ที่เก้าอี้ชายหาด โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เด็กชาวเล สวัสดีค่ะ Happy Thai Children Day หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว มะปราง วิรากานต์ เพื่อนสนิทอีกคนของคิมเบอร์ลี่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า มีช่วงมืดในชีวิตไหมคะ บอกเลยว่าคิมเบอร์ลี่น่ารักตั้งแต่เด็กเลย